ค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยลาวนะคะ ตามต่อนะคะงวดวันจันทร์นะคะ อ่ะ ตรงกับวันที่สามนะคะ ตุลาละเด้อบัดที่นี่เดือนตุลาละเด้อละเด้อท่านผู้ชมค่ะโอ้ย เสียดายนะคะชุดเต็มของเราเก้าห้าห้าเก้าเราไม่ได้จับให้นะท่านผู้ชมค่ะผลออกวันนี้นะคะ ผลนะคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สองเจ็ด เจ็ด เก้า ห้าเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ เจ็ดเก้าเลขปลาไหลเราแล้วก็เลขไปจุดวันนี้นะคะที่ เอ่อเราไปทำบุญวันนี้นะคะที่เอตลีพูดนะคะเข้านะคะแล้วก็ปีกล้วยนะคะได้สี่เก้าใช่ไหมสี่สี่เก้าเนาะเก้าสี่เนาะออกห้าเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จุดปู่จอมปลวกได้หกเจ็ดใช่ไหม แอดเรบอกว่าเก้าและ เก้าและหกตัวเดียวกันนะคะเจ็ดเก้าหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหกอะไรนะคะก็พูดไปอยู่นะคะท่านผู้ชมค่ะตามจริงแล้วก็เข้านะคะโอ้สูตรคุณยายนะคะก็ไม่ได้จับให้เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะโอ้เจ็ดเดินดีมาก เบิ้ลเจ็ดเจ็ดแล้วยังมาเจ็ดเก้าอีกนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะก็ลงต่องวดให้เลยนะคะก็จะมาจับ ลงต่องวดให้เลยนะคะในชุดนะคะ โอ้ยน่าเสียดายนะคะน่าเสียดายมากๆเลย อ่ะ อ้าวท้ายชนกันจะไม่เบิ้ลอีกเหรอคะท่านผู้ชมค่ะท้ายชนกันเนาะ อ่ะ สักครู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นจะไม่เบิ้ลเหรอคะท่านผู้ชมค่ะจะไม่เบิ้ลห้าห้าเหรอ เอาทำไมเลขมาแบบนี้ สักครู่นะคะ เอาแล้ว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  อ่ะชุดแรกนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาจับกันเนาะเบิ้ลไม่เบิ้ลเราก็จะมาจับกันอีกทีหนึ่ง อ่ะชุดแรกนะคะก็จะมีหกห้า อ่ะ หกเจ็ด แปดเจ็ด อ่ะ แล้วก็ห้าห้า อ่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อนะคะพอดีมีสายเข้าเนาะ อ่ะ ชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีหกห้าหกเจ็ด แปดเจ็ดห้าห้าเอา เจ็ดอีกแล้วเตะ ว้ายเจ็ดอีกก็จะสิวางเดี๋ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะกะ อ่ะ ไม่รู้จะว่าไงไม่รู้จะว่าไงนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ เอ่อตามสูตรเนาะ อืม โอ้ย เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะตัวเลขไม่ไปไหนนะคะยังอยู่ยังคงอยู่เดิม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 นะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ เอาเขียนผิดบ่หรือว่าจังได เขียนผิดหรือเปล่าคะ ไม่ได้ผิดดอกเนาะ อ่ะ หกหนึ่งนะไม่ใช่อะไรหรอกจะมาจับสี่ตัวให้นะคะท่านผู้ชมคะ สี่ตัวตามตารางจับนะคะ เอาขึ้นมาสิ อ่าตามตารางจับหนึ่งหกหกแปดนะคะ อ้าวตัวเลข ทำไมไม่ไปไหนเลย จะมาจับอยู่แต่นี่เหรอ อ่ะ อ่าหนึ่งหกชุดเต็มนะคะอ่ามาจับให้นะคะก็จะมีหนึ่งหก หกแปด หกห้าก็อยู่ในชุดอยู่แล้วนะคะยกลงมานะคะหกห้านะคะ อ่าแล้วก็มีห้าห้านะคะ ตัวเลขไม่ไปไหนเลยนะคะอากันนะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ชุดกันของเราก็จะมีแปดศูนย์หกศูนย์นะ เลขเด่นเราเอ่อ งวดก่อนก็ไม่เข้านะคะ จะทำยังไงดีเนาะเลขเด่นคือมาพีดพลาดแท้ สามสี่ห้าหก เจ็ด อ่าเด่นหกนะคะงวดนี้ให้หก ให้หกนะคะสายรูดสายวิ่งให้หกนะคะ อ่ะ เบิ้ลหกหกด้วยนะคะท่านผู้ชมขาห้าห้าหกหกนะคะอ่ะ เร็วไปไหม อ่ะย้ำตัวเลขนะคะหวยลาว หวยลาวพัฒนานะคะหวยลาวพัฒนานะคะตามต่อนะคะงวดวันที่สามนะคะวันจันทร์นะคะ คือลงต่องวดให้เลยนะคะลงต่องวดให้เลย อ่าไม่รู้จะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมขาก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าในตารางจับของเรามานะคะเก้าห้าห้าเก้าแต่ว่า ก็ขอโทษขออภัยแอดเรไม่ได้จับให้นะคะตอนนี้แอดเรมาทำเป็นชุดเต็มแล้วนะคะยกชุดเต็มลงมาเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ อ่า ชุดเต็มแล้วก็ยกลงมานะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะชอบก็ตามเนาะ อ่ะ อันนี้ชุดสี่ตัวนะคะก็จะ อ่ะตัดเล่นเอานะคะสามตัวตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่าตามความชอบก็ อ่ะ อ่าเดี๋ยวนะคะ แปดหกหกหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คือกลับไปกลับมานะคะก็อีกชุดก็คืออะไรนะ ห้าห้า หกแปดแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะตัด กลับไปกลับมานะคะ ทั้งหมดทั้งปวงนะคะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะบุญวาสนาด้วยเนาะท่านผู้ชมค่ะปลาไหลของเราเนาะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็มานะคะอ่ะยาวไปนะคะ อ่ะวันที่หนึ่ง สูตรได้มาจากความน่าจะเป็นนะคะแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ อ่ะ หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกก็ได้นะคะจาก เก้าห้าก็จะเป็นหกห้าแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ เก้าห้าก็จะเป็นหกห้าแบบนั้นก็ได้นะคะกลับหัวนะเนาะอ่ะ เอาไปวิเคราะห์พิจารณานะคะตัวเลขก็ไม่เยอะชุดนะคะท่านผู้ชมคะให้เด่นหกนะ อ่ะเด่นหกนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะบางท่านฟังไม่ทันนะคะ เราก็จะเอาตัวเลข เอ่อค้างไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ ทำไมสี่ตัวเยอะจังสามตัวไม่มีเลยก็คือให้ตัดเล่นเอานะคะตัดเล่นเอาเนาะถ้าตัดออกมาแล้วอ่ะตามจริงนะถ้าตัดออกมาแล้วก็จะได้หกหกหนึ่ง หกหกแปด แปดหกหกแบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมค่ะหรือว่าหนึ่งหกหกเนาะอ่ะทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวานั่นเห็นไหมเลยตัดไม่หมดเลยนะคะหกห้าห้าก็ตัดเอานะคะก็หกห้าห้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะในการ วิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็เอา ไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ หกนะคะเจาะเน้นที่หกนะคะท่านผู้ชมคะใครชอบห้าก็ตามได้นะคะก็แล้วแต่เรานะคะท่านผู้ชมคะเนาะ อ่ะตามสูตรนะคะ ก็น่าเสียดายมากนะคะเมื่อกี้อ่าเก้าห้าแบบนี้นะคะแอดเรมไม่ได้จับให้เนาะไม่ได้เจาะเน้นให้คือ คือคือตัวเลขจับน่ะ อ่ะอ่ะให้ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่างห้าก็ชนกันแล้วใช่ไหมหกก็ชนกัน อ่าถ้าจับจริงๆนะคะก็จะมีหกเอ่อเดี๋ยวนะหกห้าจับมานี่ก็ชนกันอ่ะถ้าจับจริงๆก็จะมีห้าหนึ่งห้าแปดห้าเจ็ดนะคะอันนี้ก็สี่ชุดแล้ว อ่ะแล้วมา อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าก็ชนแล้วเนาะอ่ะ ได้กี่ชุดแล้วอ่ะตามจริงอ่ะ ใครชอบแปดเจ็ดก็ตามดูนะคะแอดเรไม่ได้เจาะเน้นให้นะคะ อ่าแล้วก็ห้าห้าไม่ได้เจาะเน้นเจาะเน้นที่หกให้นะคะก็จะมี อ่าหนึ่งหก หกห้านะคะที่เจาะเน้นหกแปดห้าห้าหกหกไม่ได้เจาะเน้นนะคะก็ ใครชอบก็ตามด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะก็ลงให้เร็วหน่อยนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า บางครั้งแอดเรก็ ไปทำบุญแล้วก็บางครั้งก็อ่ะคนเราเนาะพูดถึงว่านะคะท่านผู้ชมคะอ่ะเห็นหมดไหมคะท่านผู้ชมคะเห็นหมดไหมชัดไหม ชัดไหมคะอ่ะ หวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่สามนะคะวันที่สามคือวันจันทร์เนาะอ่ะชัดไหม ก็ เลขฝันก็น่าเสียดายมากนะคะฝันอะไรนะฝันศูนย์ศูนย์หกใช่ไหม ไม่ออกนะคะ เอ้ฝันอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะคะท่านผู้ชมคะก็ น่าเสียดายมากนะคะก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ะหลุดไปนะคะเนาะเลขฝันเนาะ โอ้ยน่าเสียดายมากนะคะอ่ะ ไม่เล่าแล้วเวลาไม่เล่าออกนะคะท่านผู้ชมเวลาไม่เล่าออกเนาะ เวลามาเล่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะทั้งหมดทั้งปวงขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะก็ อ่าถ้าเข้าถ้าถ้าเข้า อ่าถ้ามีโชคก็ดีใจด้วยนะถ้าหลุดเราก็ ขออภัยนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ วันนี้นะคะให้เด่นหกนะคะท่านผู้ชมคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมแนวทางนะคะหวยลาว